สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมบ่าวบาสสาวน้อยรายงานตัวครับ สวัสดีวันที่ 21 สิงหาคม 2568 นะครับผม มาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีเมนูเห็ดมานำเสนอครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวแรกนะครับผม บ่าวบาสว่าสิผัดน้ำมันหอยเห็ดปวกขาวครับผม ที่หามาได้นะครับ ล้างทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อันนี้เมนูที่ 2 ครับ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดเหมือนกันครับ เป็นเห็ดโต่งฝนนะครับผม ที่หามาได้ครับผม อันนี้ก็หั่นซอยเป็นที่เรียบร้อยครับ เพื่อจะลาบนะครับผม อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบ หมูที่เราลวกไว้เรียบร้อยนะครับผม มื้อนี้ว่าสิมาลาบเห็ดโต่งฝนครับพี่น้อง ลาบเห็ดโต่งฝนแซ่บๆครับผม อันนี้ก็จะเป็นหัวหอมแล้วก็กระเทียมแล้วก็ต้นหอมผักชีที่หั่นซอยไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ขาดไม่ได้ครับผม เป็นเลือดก้อนนะครับผม ก็หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋านะครับผม อันนี้ก็จะเป็นใบโหระพานะครับ สำหรับแจ่วลาบครับพี่น้อง แซ่บๆ ไปนำกันครับผม อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบประมาณนี้ครับผม หลังจากนี้ก็จะได้ลงมือทำกันเลยนะครับผม ไปรับชมกันนะครับ เมนูนี้จะออกมาหน้าตาสวยสัน สีสันงดงามขนาดไหนนะครับผม ไปรับชมกันครับ มาครับ ลงมือทำเมนูแรกกันเลยครับผม เทียมครับผม เมนูผัดน้ำมันหอยเห็ดปวกนะครับ ครับ มาครับ ใส่เห็ดปวกของเราเลยครับผม มาครับพี่น้องปรุงรสชาติเลยครับ น้ำมันหอยครับ น้ำตาลนิดนึงครับผมประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับ ชูรสครับผม ปลายทัพพีนิดนึงครับหรือประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ผงรสดีครับ ไฟก็จะแรงๆหน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็นซีอิ๊วขาวครับผม นิดนึง ต่อด้วยซอสฝาเขียวครับ โอ้ไฟแรงมากเลย เมนูนี้ มาครับขอชิมดูรสชาติก่อนครับได้รสชาติที่ต้องการยังครับผม อร่อยมากเลยครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะนำไปขึ้น โต๊ะอีกทีนะครับผม จัดใส่จานนะครับ เห็ดบักอย่างหลายพี่น้องผัดได้น้อยหนึ่งครับผม แต่งหน้าด้วยครับ เดี๋ยวนะครับ แต่งหน้าเขาก่อนนิดนึง ตามด้วยกระเทียมเจียวครับผม เพิ่มสีสันเพิ่มความหอมนะครับ ประมาณนี้ครับเมนูแรกนะครับผมหลังจากนี้ก็จะได้หันไปทำลาบเห็ดโต่งฝนกันนะครับผม มาครับพี่น้องเมนูที่2กันครับผม มาลุยเมนูที่2กันเลยครับ นี่ก็จะเป็นหมูบดนะครับผม พร้อมกับน้ำซุปนะครับ น้ำซุปสูตรพิเศษของเรานะครับผม นี่ครับ signature ก็คือเห็ดโต่งฝนนะครับผมหั่นฝอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใส่ไปเลยครับ เมนูเห็ดโต่งฝนพี่น้องกำลังสิเฮ็ดกินเทื่อแรกคือกันครับผม อันนี้ก็จะเป็นเลือดก้อนนะครับผมใส่ไปเลย เป็นก้อนอีหลีครับพี่น้อง ไป ปรุงรสชาติกันเลยครับผม อาหารอีสานบ้านเฮา ข้าวคั่วครับผม แสงอาจจะแรงหน่อยนะครับผม เพราะว่ากว่าจะได้กินข้าวเช้าก็ปาเข้าไปเกือบ10 โมงแล้วครับ ผงนัวนิดหน่อยนะครับปลายทัพพีครับผม มีอย่างกระใส่ๆไปครับพี่น้อง สาวน้อยกินเผ็ดไหมครับ
พอดีพอดีนั่นแหละ
นี่เนาะ มาครับ ประมาณนี้นะครับผม น่าจะไม่เผ็ดหรอกครับ น้ำปลา ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับ ขาดไม่ได้ หัวใจสำคัญของลาบนะครับ น้ำปลาร้าต้มสุกครับผม นะพี่น้อง
เม็ดเอาออกนะเม็ดขม
มะนาวครับ น้ำก็เยอะๆนะครับมะนาว ช่วงนี้น่าจะไม่ได้เข้าป่านะครับ ใช่ไหมสาวน้อย
ไม่ใช่ช่วงนี้วันนี้ไม่ได้เข้าป่า
วันนี้นะครับ มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าครับ หลังจากที่ มื้อนี้เพิ่นสิประชุมอินทรีย์กันครับผม จะประชาคมกันครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ เครื่องเคียงเพิ่นครับผม ใส่ไปเลยครับ มา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผม คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ โอ้ย หอมคักหอมแน่ เมนูลาบเห็ด เห็ดโต่งฝน สีสันออกมาก็สิประมาณนี้ครับผม มีทั้งสมุนไพรบ้านเรา พร้อมกับเครื่องเทศที่หอมอบอวลครับผม
เอาซิม บ่าวบาท ของคนหา
อ่ะ เดี๋ยวบ่าวบาทจะไปซิมมันก่อนครับผม ขาดเหลืออะไรค่อยว่ากันนะครับ มาครับ ชิมก่อนครับพี่น้อง เผ็ดอยู่ตัวสาวน้อย เผ็ดเปรี้ยวหอมปลาร้า พร้อมกับหนึบๆครับ เห็ดโต่งฝนก็จะมีความหนึบๆนะครับผม สู้ฟันเล็กน้อยครับ แต่บอกได้คำเดียวครับ อร่อยมากครับผม มาครับ หลังจากนี้ก็จะได้ตักขึ้นโต๊ะครับ จะได้ขึ้นโต๊ะสู่พี่น้องกินครับ ในเวลาต่อไปครับผม มาครับพี่น้อง ตักขึ้นจานกันเลยครับ สำหรับเมนูลาบเห็ดตักเห็ดโต่งฝนครับผม กินครั้งแรกเหมือนกันครับ สีสันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอขึ้นโต๊ะครับผม มาครับพี่น้อง ขึ้นโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยครับผม อันนี้ก็จะเป็นเมนู ไอ้ลาบเห็ดโต่งฝนนะครับผม ใส่หมูสับพร้อมกับเลือดหมูนะครับผม สีสันออกมาหน้าตาสวยสดงดงามมากครับ พร้อมกับรสชาติที่อร่อยลงตัวนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่ 2 นะครับผม ผัดน้ำมันหอยเห็ดปวกนะครับ สวยสดงดงามเหมือนกันนะครับหอมอบอวล ชวนให้ลิ้มลองนะครับผม วงเล็บอร่อยสุดๆครับผม อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเคียงหรือว่าผักแจ่วนะครับ นี่ก็จะมีผักเกษตรบ้านเฮาครับ หรือผักกระถินครับผม พร้อมกับ ยอดกระถิน พร้อมกับ หน่วยกระถินครับผม พร้อมกับนี่ไอ้ หน่อไม้ต้มครับผม ก็จะมี ใบโหระพานะครับ พร้อมกับ หอมเปรย์บ้านเฮาครับพี่น้อง โดยรวมก็สิประมาณนี้ครับ 2 เมนูนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม เป็นยังไงบ้างครับ เป็นตากินกันบ่ครับพี่น้อง จะได้กับเมืองคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ ชาแนลเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบาสสาวน้อยลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับ